เมืองใต้ดินเรียกอย่างนี้ดีกว่าพี่โบ้
ฮะ
บาโบ้เมืองใต้ดินเพราะว่ามันเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยดูสิ ดูสิทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราอยู่ในห้างสรรพสินค้า นี่ๆ ตัวนี้พร้อมนี่ บ่าวโบ้
ใส
อาจจะนี่เห็นบ่
โอ้
นี่เด้ นี่ เฮาเก็บ นี่เห็นบ่ พี่น้องเฮาซ่อยกันคนละไม้ละมือ ความสะอาดสะอ้านก็เฮาได้เห็นนำกันเนาะ เฮาก็จะได้เห็นได้แนมนำกัน ความสวยงามเหล่านี้ทุกคนก็ได้ชื่นชมนำกันเนาะ เมือบ้านหมายถึงเมือลาวหั่น
เจ้าอยู่ไสตอนนี้
อยู่หมอชิตไง
อยู่หมอชิต เจ้าสิเมือบ้านบ่
บ่
สิไปไสซั่น
ไปเที่ยวไง
ไปเที่ยว
เออ
ไปเที่ยวไส
ก็สิไปไอ้คลอง ไอ้หยังเกาะ ส่งน้ำ
คลองส่งน้ำมันอยู่สมุทรปราการพุ้นเด้
ก็ต้องไปแหละ อยู่ไสก็ไปอ่
ะ ก่อนสิไปสิพาเจ้าไปเบิ่งชั้นใต้ดินก่อน เจ้าเชื่อบ่
เชื่อหมดแหละบาดนี้ฮะ ไปเห็นมาหมดแหละ
เอ้า เจ้าเห็น
เดี๋ยวเบิ่งหยังนะ
ฮะ
เจ้าเบิ่งตินะ มันหยังนะ มันหยังนะบ่าวโบ้
ไส
อาคารจอดรถบ่
อ๋อ รถบ่าวแจ๊บเอ้ย
อ๋อ
ข้อยก็เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยบ่าวแจ๊บ
เดี๋ยวกระโดดบาดนี้บ่าวโบ้
ฮะ
มันมีกันเฮือนละจักคัน รถนี่มันคือมีหลายแท้เดี๋ยวนี้
ข้อยก็เพิ่งเคยเห็นคือกันเลยบ่าวแจ๊บ ปะโธ่ เอาแล้วทางเทิงน่ะแม่นอีหยังเนาะน่
ะ เออ
FC เอ้ย ถ้าฮู้บอกบ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บแหน่เด้อะ
มันคืออีหยังเนาะบ่าวโบ้น่
พุ้นมีแต่รถบักหลายๆ นึงบ่าวแจ๊บ
อ๋อ
ไป เดี๋ยวลงไปทางล่างกัน ไปเบิ่งชั้นใต้ดินทางล่างกันเฮา มื้อนี้สิพาบ่าวแจ๊บไปสัมผัสใต้ดินอีกเทื่อนึง ไปก่อนเจ้า
ตามความเป็นจริงแล้ว พี่น้องคนไทยเพิ่นบ่ซื้อรถก็ได้ เพราะว่ารถไฟฟ้ามีบนดินใต้ดิน รถไฟ รถเมล์ มีรถทัวร์ เครื่องบิน <laughs> โอ้โห เยอะ มีเรือ มีอะไร
โอ้ บ่าวแจ๊บเว้าคือเนาะ เว้าคือเนาะ
เอ้า มีแท็กซี่ มีแกร็บ โอ้ มีหลายอย่างอะ ทางเลือกอะ
ไป บัดนี้เฮาสิไปพิสูจน์กัน ใต้ดินมันเชื่อมกันต่อได้เบิดบ่ จากฝั่งนี้บ่าวแจ๊บไป
ทางใด ทางใดบ่าวโบ้ ใต้ดิน
เดี๋ยวลงไปก่อน ลงไปก่อน
มุด
มื้อนี้หลังจากที่ลงจากสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตแล้ว สิพาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งนี่ทางย่างเชื่อมต่อบ่าวแจ๊บ
สกายวอล์ก
ความอลังการของเมืองไทยบ่าวแจ๊บเอ้ย บ่าวแจ๊บเอ้ย
อยู่ไสก็มีเบิดเนาะบ่าวโบ้เนาะ
ก่อนสิย่างไปสกายวอล์ก บ่าวแจ๊บมาเบิ่งมุมนี้ก่อนบ่าวแจ๊บ
ไส มุมใด
นี่มองไปทางนี้ เบิ่งต้นตึกบ่าวแจ๊บเอ้ย ป๊าดโธ่
เพิ่นสร้างมาเนาะบ่าวโบ้
สุดยอดบ่
สุดยอดแหละ
เดี๋ยวบ่าวแจ๊บ เฮาสิไปลงใต้ดินนี่นะ ข้ามถนนไปอีกชั้นใต้ดินหนึ่งเนี่ย
เฮาสิลอดใต้ดินเลยบ่
แม่น
โอ้ ลอดใต้ถนนได้ ยุคนี้ผมเคยเห็นแต่หนังจีนสมัยก่อนนะ
เฮาก็ลองเบิ่งซั่นไป
มุดใต้ดิน ไปเบิ่ง ไปเบิ่งซั่น
โอ้ งึดสถานที่ นี่ สกายวอล์ก เชื่อมต่อกันไปได้ยาวไปเลยบ่าวแจ๊บเอ้ย เอ้า เจ้าเห็นสกายวอล์กนี่แล้ว เจ้าคิดจั่งใด เพราะว่าสกายวอล์กที่เคยย่างขัวข้าม ที่เจ้าเคยย่างน่ะ มันธรรมดาไป เมืองไทยนี่เป็นจั่งใด เจ้าเบิ่ง
อันนี้สำหรับบ่าวแจ๊บนะ คือแบบว่ามันเป็นการก่อสร้างที่แบบว่าให้ความสะดวกสบายจนแบบ เขาเอิ้นว่ามันเป็นความล้ำสมัยนะ เพราะว่าทางเทิงก็เป็นรถไฟ อันนี้เป็นชั้นเดินคน ข้างล่างทางรถหั้นนะ
คน เจ้าเบิ่งคนขึ้นมาจากใต้ดินบ่าวแจ๊บ เห็นบ่ เห็นบ่ คนขึ้นมาจากใต้ดิน เห็นบ่
มุดมาเลยเนาะ
มนุษย์ถ้ำบ่จะว่าแม่นบ่
<laughs> บ่แม่น มนุษย์ถ้ำอยู่บ้านเฮา
โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ เว้าหยอกหัวโน้หัวม่วนกัน
เว้าหยอกกัน
ปะ ซั่นเฮาลงไปใต้ดินกัน ทางสิยาวลงไปใต้ดิน บ่าวแจ๊บเอ้ย มาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนบ่าวแจ๊บ
นี่บ่ เฮาสิลงนี่บ่
นั่น เห็นบ่ คนขึ้นมาบ่าวแจ๊บ
โอ้
เฮาสิลงไปนั่นเด้น่ะ
เบิ่งเด้อ ลงไปนี่ ถ้าเฮาเบิ่งจากทางเทิงนี่ เป็นตาสิมุดมัดเนาะลงไป มันจะหายใจยาก
นี่แหละคือความก้าวหน้า ความทันสมัยของเมืองไทยบ่าวแจ๊บ
ป๊าด เชื่อมไปพุ้น โอ้โห เชื่อมซ้ายเชื่อมขวา
นี่จะเชื่อมต่อไปยัง พุ้นเด้บ่าวแจ๊บ เห็นบ่ ฝั่งที่เชื่อมต่อ
โอ้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ ป๊าดโธ่
เห็นบ่ ฝั่งที่เชื่อมต่อ ถนนหนทาง บ่าวแจ๊บ เบิ่งตึกนี่บ่าวแจ๊บ สะพานลอยเชื่อมต่อไปตึกพุ้นเด้ โอ้ สำนักงาน
แบบบ่ต้องลงพื้นกันเลยดีกว่า ย่างก็แม่นย่างเลยเนาะ ย่างอยากไปทางใดก็ได้ แบบ โอ้โห
ไปเบิ่งใต้ดินจะบ่เชื่อ ย่างข้ามถนนทางใต้ดินเลย
เอาไป ไป คือจะลองคิดเบิ่ง ถ้าเฮาย่างในฟุตบาทมันอาจจะมีการเกะกะกันเนาะ เพิ่นให้เฮ็ดให้ย่างทางเทิงเลย ป๊าด
เห็นหยังบ่
ป๊าด โตนี้งามแฮงบ่โบ เป็นภาพที่ อู้ ประทับใจเลยนะเบิ่งนี่ มันเหมือนภาพวาดนะ บ่แจ๊บบอก เหมือนภาพวาด
โอ้ย ทางเทิงก็มีรถแล่นไปแล่นมา มาพี่บ่าวแจ๊บ ไป ไป ไปใต้ดินกันเฮา พุ้นรถไฟพุ้น
ป๊าด
พี่น้องเอ้ยนะ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าอาจจะบอกได้ว่าเป็นต้นแบบก็ว่าได้เด้อบ่าวแจ๊บ
แม่น แม่น แม่น
สิ่งหนึ่งที่อยากฝากบ่าวแจ๊บเด้อ เวลาเฮาไปถ่ายคลิป เฮาอย่าใส่เสียงดังเด้อบ่าวแจ๊บเด้อ
แม่น
รบกวนผู้คนอื่นเพิ่นเนาะ เอ้า สิย่างลงไปใต้ดินแล้วพอดีบ่าวแจ๊บ
พุ้นเนาะ เฮาสิเที่ยว
ขออนุญาตถ่ายต่ำๆ บ่าวแจ๊บไปทางนี้ เพราะว่าจะไปโดนใบหน้าของผู้อื่นเนาะ โอ้โห ข้างเทิงบ่าวแจ๊บ แอคชั่นบ่าวแจ๊บ บัดนี้ฟังยาง บ่าวแจ๊บชิดทางขวา นี่ลงไปใต้ดินแล้วบ่าวแจ๊บ โอ้โห สะดุดตาเลยบ่
โอ้ สูงบ่โบ้ สูง สูง
ฮะ
สูง
สูงเลยบ่
เออ ชันเหมือนกันเนี่ย
อันนี้มาพิสูจน์บ่หรือจั่งใด
อันนี้เพิ่นหมุนอยู่บนมือเว้นบ่อันนี้ฮะ ลิฟต์นี่หมุนอยู่บนมือลิฟต์บ่ยังทางเลื่อน
บ่แม่นลิฟต์ ว่าคันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนหมุนบนมือเว้นบ่นี่นะ
อ้วนทางขึ้นทางออกมึงบ่แจ๊บ มีบางคนก็ย้านในเวลาฝนตกว่าซั่นทางบ้านฝากมาว่าอุ้ยคือสิอยู่ได้
นั่นแหละ ย่ามันหัว
เวลาฝนตกเพิ่นสิอยู่จั่งใดว่าซั่น เอ้ยบ่แจ๊บ
โอ้บ่โบ
ฮะ
เป็นโถงเลยเนาะ
สะอาดบ่
สุดยอดอีกแล้วเงา เงางาม
ปานกระจกเด้นี่
เงางามเหลื่อมแวบๆโอ้
เออ
ว่าแม่น้ำจะเบิ่งว่าแม่น้ำเปียกมันความสะอาดความเหลื่อมเนาะ
มันเหลืองแล้วมันใสเนาะบ่แจ๊บเนาะ
มันใสใส เจ้าเบิ่งไว้เนี่ยเห็น ส่องข้างล่างเห็นเลย
อันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเฮามาอยากถิ่มถังขยะอยู่ไปเด้อเพิ่นจะมีจุดคัดแยกเนาะ
เออ
บ่แจ๊บมันว่ามีขวดมีพลาสติกและขยะทั่วไป
เฮาสามารถย่างเขานี่บ่
แม่นเฮาต้องย่างเขานี่ จุดที่
เพราะต้อง คัดกรอง
คัดกรอง
พอถ้าออกเพิ่นคัดกรองมาแล้วเนาะเฮาขาเข้าทางนี้ขออนุญาต
โอ้โห อันนี้อันเทิงเป็นถนนเด้เดี๋ยวสิเบิ่งนั่นจื่อบ่
โอ้จริง บ่น่าเชื่อเนาะโบ บ่น่าเชื่อว่าเฮาสิมาอยู่ข้างล่างของถนนทั้งมีทั้งรถไฟมีทั้งรถยนต์อยู่ข้างเทิงเฮานี่ มีทั้งผู้คน มีทั้งสิ่งปลูกสร้างแต่บ่น่าเชื่อ
บ่น่าเชื่อเนาะ โอ้โห
อ๋อแต่ลงมาแล้วก็โล่งคล้ายๆกับอยู่ในห้าง
บ่ห่างแต่นี่ก็อีกทางหนึ่งทางลงมา นี่บ่าวแจ๊บมาพี่
ที่ลึกป้าโต เขา
โอ้โทษ
สุดยอดสุด อ๋อ
จุดนี้นะบ่าวแจ๊บเพิ่นบ่เคยมาเด้พี่น้องเอ้ยนะ
บ่เคยบ่เคยบ่เคยปะไว้ก็สิหลงเด้บ่จักทางไปได้บัดใด
ฮะ
ปะไว้นี่หลงเด้บ่จัก
หลงอยู่ติเจ้าอ่านหนังสือบ่เป็นติ
มันอ่านได้อยู่เล็กๆน้อยๆก็อ่านได้อยู่ภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยอย่าเฮ็ดเด้บ่ฮู้เรื่องเลยเด้งงตึบเลยงานนี่
นี่ ฝากพี่น้องไว้แหน่ถ้าลงมาขยะอย่าไปถิ่มซะทราย
นะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะพี่น้องคนลาวเฮาถ้ามาเที่ยวมาหยังก็แล้วแต่เนาะขยะเพิ่นมีบ่อนคัดแยกเรียบร้อยเพิ่นมีขยะทั่วไปเนาะมีกระป๋องมีกระดาษคือสามารถแยกได้เนาะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่นเก็บเพิ่นสิสะดวกสบายพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาถิ่มมั่วซั่วไปเลยนี่เพิ่นต้องมาคัดแยกอีกได้เพิ่นลำบากอีกอันนี้เพิ่นเฮ็ดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพี่น้องคนไทยเพิ่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
นี่บริเวณถังขยะนี่เอาไปเก็บใส่เพิ่นได้นะบ่แจ๊บ
โอ้มันอาจจะหล่นเนาะหล่น
เก็บให้เพิ่นนะใส่เบิ่งดูนี่ตัวอย่าง
โอ้บ่ดีเด้อเดี๋ยวต้องเก็บ นี่พี่น้อง
อ๋อนี่เป็นแนวทางที่ดีเด้อท่านเด้อนะ
ดีเลยนี่ตัวนี้พร้อมนี่บ่
ใส่
อาจจะนี่เห็นบ่
โอ้
นี่เด้นี่ เฮาเก็บนี่เห็นบ่พี่น้องเฮาซอยกันคนละไม้ละมือความสะอาดสะอาดกับเฮาได้เห็นนำกันเนาะเฮาก็จะได้เห็นแน่ๆนำกันความสวยงามเหล่านี้ทุกคนก็ได้ชื่นชมนำกันเนาะ
มีอีกชั้นหนึ่งทางลุ่ม
ว้าว
ไปเดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันบ่แจ๊บ
ไปห้องน้ำอยู่ไสไป ว้าวพี่น้องเอ้ย
ตอนบ่าวโบ้มาเทื่อแรกนะ บ่าวโบ้ยังบ่เชื่อเลยว่านี่คือชั้นใต้ดินของเมืองไทย
ถ้าบ่าวโบ้บ่พามา คือบ่าวแจ๊บบ่มีโอกาสได้มาแน่นอน ถ้าบ่าวโบ้บ่าวต้นบ่พามา เพราะบ่าวแจ๊บบ่ฮู้สิมีบ่ ชั้นใต้ดิน บ่ฮู้ว่าสิมี
โอ้โห
ฮู้อยู่ว่ามีรถใต้ดิน ได้ยินแต่เขาเว้า แต่บ่เคยลงเนาะ แต่ชั้นใต้ดินแบบนี้บ่าวแจ๊บบ่ฮู้นะว่ามี
ก็คือสิ่งที่เฮาบ่ฮู้ เฮาต้องมาสัมผัส บ่าวแจ๊บ อย่าให้ไผตั๋วได้
โอ้ แม่นๆๆ
คือชั้นใต้ดินของเมืองไทยที่บ่าวโบ้เคยไปก็มีหลายหม่องเด้
บ่
หลายจุดเด้
มี ยังมีหลายจุดอีกบ่
ที่เคยไปตอนเฮาไปอโศก แล้วเฮาก็ไปตรงบางซื่อเนาะ
อ๋อ
นะ ที่บ่าวโบ้เคย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบมีร้านค้า มีหม่องนั่งกินข้าวได้บ่าวแจ๊บ
เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งใต้ดินเลย
เป็นเมืองใต้ดินเลยเนาะ
เอ้ย อีหลี เอ้า จริงๆ มันลงสเต็ปลงมาสเต็ปหนึ่ง มันเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งแหละ มันอยู่
โอ้โห บอกไว้เลยว่าเมืองใต้ดิน
แม่น
โอ้ย
เอ้า เมืองใต้ดินเนี่ยจะเบิ่งได้ด้วย มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เดี๋ยวมื้อนี้พาบ่าวแจ๊บมาเมืองใต้ดิน
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันคือกันกับอยู่บนดินเลย
สะดวก
สุดยอด
คือกันเบิดเลย นึกว่าบ่าวโบ้นึกว่าบ่าวโบ้อยู่ในห้าง
แต่สำคัญเย็นแฮงเนาะ เย็นสบาย
มื้อนี้เฮามาเมืองใต้ดินกัน มื้อหน้าเฮาไปเมืองบาดาล
บ่ <laughs> เอาแนวนั้นนะ
อ๋อ นี่มาเจอขยะอีกแล้วบ่าวแจ๊บ
ใส
สมพอเนาะ จึงสะอาดเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
โอ้
ทิ้งขยะนี่
เพิ่นแยกชัดเจนเนาะ
นี่เด้อ เบิ่งเอาเด้อ พี่น้อง
เพิ่นมีให้เนาะ เพิ่นมีให้หมดเนาะ บ่าวโบ้เนาะทุกจุด
ตัวอย่างนะ
เฮาบ่ต้องถือเลย เฮาสามารถไปวางไว้ในถังขยะ
เฮ็ดให้บ่าวโบ้ฮู้ได้ว่าเนี่ย เจ้าบ้านที่ดี ปฏิบัติตัวดี เป็นแนวทางที่ดี แขกมาเพิ่นก็เฮ็ดตาม
เฮ็ดตาม แม่น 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 บ่าวโบ้ แม่นแท้ใด แม่นแท้ใด นี่ใด
โอ้ เซเว่นพร้อมบ่าวแจ๊บ
โอ้ เซเว่นเนาะ
ฮะ
โอ้
มีเซเว่นปานอยู่บนท้องถนนเลยเนาะ
แม่น แม่น
โอ้โห มาพี้ มาห้องน้ำพี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้เฮาผ่านตรงนี้บ่แม่นเมื่อกี้นี่ อยู่พุ้นบ่
คนละฝั่งกัน
บ่ คือกันเนาะซั่น โอ้
ฮะ
นี่แหละมันสิหลงอ่ะ <laughs> นี่คือกันเลยนี่ ตัวหนังสือนี่
หลงเลยวะ
อยู่
มีชมอ
อ๋อ
นี่มีป้ายบอก สิหลงเฮ็ดหยังนี่
อ๋อ ทางออก
มีป้ายบอกชัดเจน
ชัดเจนอยู่ อยู่ที่เฮาสังเกตเนาะ สังเกตที่จะเรียนรู้นะ
เอาจังซี่ก่อน ไปเข้าห้องน้ำซะก่อนบ่าวแจ๊บ
แม่นๆ
เนาะ
แม่นๆ
พี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งห้องน้ำซะก่อน แล้วไปเข้าห้องน้ำก่อนว่าประเทศไทยเพิ่นเตรียมพร้อมขนาดใด สิ่งที่สำคัญ ห้องน้ำฟรีเด้อบ่าวแจ๊บ
ฟรีเนาะ แต่ว่างดงามสะอาดขนาดนี้ฟรีเนาะ บ่มีค่าบริการไปได้จั่งใดเนาะ
ไป เข้าไป
อ่ะ โอเค
เอาขยะเก็บแน่
ขยะ ขยะ ขยะ
โอ้ เก็บขยะ
มีถังขยะอยู่พี่น้อง บ่ต้องห่วง มันอาจจะปลิวหลุดมือเพิ่นมาเนาะ
โอ้โห หอมเนาะ
หอม
นี่คือห้องน้ำพี่น้อง ຍັງຄືຫົວເລາະ ຫ້ອງນ້ຳເປັນຈັ່ງໃດ?
โล่งไง
ฮะ?
โล่ง โล่ง เอาออกหมดแล้ว
ຫ້ອງນ້ຳສະອາດບໍ່?
สะอาด สะอาด โอ้ สุดยอด
ເສຍເงิນບໍ່?
ฟรี บริการฟรี บ่มี 5 บาท 3 บาทครับพี่น้อง จะบอกให้
ໄປ
สถานีสวยหรู
ເຮົາຊິຍ່າງຂຶ້ນທາງເທິງໄປ.
ไป
ດຽວຊິນັ່ງຖ້າບ່າວຕົ້ນຢູ່ນີ້.
ไปหาเข้าเซเว่นก่อนไป
ຮະ?
ไปหาเข้าเซเว่นก่อน
ອໍ ໄປເຂົ້າເຊເວັ່ນກ່ອນ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າບ່າວໂບ້ກັບບ່າວແຈັບໄດ້ພາບ່າວແຈັບມາພິສູດ ເພື່ອຈະໃຫ້ FC ທາງບ້ານໄດ້ເຫັນໄດ້ເຊື່ອວ່ານີ້ຄືชั้นใต้ดินของเมืองไทย
ชั้นใต้ดิน เมืองใต้ดิน เรียกอย่างนี้ดีกว่าพี่โบ้
ฮะ?
บ่าวโบ้ เมืองใต้ดิน เพราะว่ามันเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลย ดูสิ ดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราอยู่ในห้างสรรพสินค้าบนดินเลย
ເພີ່ມສຽງກັນຈັກໜ້ອຍແດ່
ความสะอาดไม่พอ ความเย็น ความสวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ต่างจากบนดินเลยเนี่ย มีเซเว่น ใครถ้าพูดแล้วไม่มาเห็น ไม่มีใครเชื่อหรอก จะบอกให้ มีเซเว่นบนใต้ดินน่ะ
ເອົ້າ ຝາກໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ບ່າວໂບ້ກັບບ່າວແຈັບກໍຖືວ່າຊິລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປແລ້ວນະ ກ່ອນຈາກລືມກົດໄລເດີ້ບ່າວແຈັບເດີ້ ເປັນກຳລັງໃຈນະຮະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ກັບບ່າວແຈັບ ໂດຍການກົດຂ້າມໂຄສະນາກັນແລ້ວກັນ ບ່າວແຈັບ ເບິ່ງພຸ້ນ. ສະບາຍດີບ່າວແຈັບ.
สวัสดี บ๊ายบาย ป๊าด คน